Say hi say hello เราเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับ PoNDKi เช่นเคยค่ะ ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เกมมาใหม่เยอะมากๆ วันนี้ปอนเลยจะมาแนะนำอีก 8 เกมมือถือใหม่น่าเล่นที่ไม่ควรพลาด เพิ่มเติมใน EP ที่ 3 กันค่ะ และก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ PoNDKi ด้วยนะ ขอแนะนำร้านเติมเกม Easycard ร้านเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญไม่มี refund แน่นอน มีเกมให้เลือกเติมหลากหลาย หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกอยู่ ปอนขอแนะนำร้าน Easycard เลยค่ะ สามารถเติมผ่านเว็บไซต์อัตโนมัติที่ปอนแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เพจ Facebook Easycard รับเติมเกม หรือผ่านแอปพลิเคชัน Line @easycard.game ได้เลยค่ะสำหรับเราเกมเมอร์สายเติมเงินต้องไม่พลาดกับเว็บไซต์เติมเกม Easycard เกมที่ 1 FANTATALE เกมมือถือแนว MMORPG จาก Tini Studio ที่ได้นำเกมออนไลน์แนวแฟนตาซีสุดน่ารักอย่าง Tiny Online มาปรับปรุงและพัฒนาเกมใหม่ภายใต้ชื่อ FANTATALE ที่มาพร้อมกราฟิกสไตล์การ์ตูนแสนน่ารัก ตัวเกมนั้นจะพาผู้เล่นสร้างตัวละครและเริ่มต้นการผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยสีสันและความสดใส จุดเด่นของเกมคือบรรยากาศสุดชิลเล่นง่ายไม่ซับซ้อน แต่ยังคงความท้าทายด้วยระบบต่อสู้ที่อาศัยทั้งเทคนิคและการวางกลยุทธ์และตัวเกมยังรองรับทั้งระบบ mobile และ PC อีกด้วยสำหรับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบงานภาพการ์ตูนในการตะลุยโลกแห่ง MMORPG ต้องไม่พลาดกับ FANTATALE เกมที่ 2 Timelie Mobile จากเกม PC สู่มือถือ เกมแนวผจญภัยไขปริศนาที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติจากค่าย URNI Studio ที่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยการถ่ายทอดเสน่ห์และรายละเอียดจากเวอร์ชัน PC อย่างครบถ้วนทำให้เวอร์ชันมือถือนั้นสามารถมอบประสบการณ์การเล่นที่เข้มข้นไม่แพ้ต้นฉบับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการวางแผน การไขปริศนา หรือการลุ้นระทึกในการเอาตัวรอดสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวไขปริศนาต้องไม่พลาดกับ Timelie Mobile เกมที่ 3 Resident Evil Survival Unit เกมมือถือแนว Strategy Survival ที่เกิดจากความร่วมมือในการพัฒนาเกมระหว่างบริษัท Aniplex และ Joystick Corporation รวมถึงทาง Capcom ที่จะเข้ามาช่วยดูแลและร่วมทำงานอย่างใกล้ชิด ตัวเกมได้เปิดให้บริการในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งตัวเกมนั้นจะพาผู้เล่นเข้าสู่เรื่องราวของ Resident Evil ที่นำมาสร้างเป็นเกม และถูกนำเสนอในรูปแบบการเล่นใหม่ๆ ในแบบการวางแผนการรบแบบเรียลไทม์โดยมีตัวละครที่คุณคุ้นเคยอาทิเช่นเรออน แคลร์ เรดฟิลด์ จิลวาเลนไทน์และอื่นๆ อีกมากมาย ตัวเกมมอบประสบการณ์เชิงกลยุทธ์แบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อมือถือโดยเฉพาะ ผสมผสานความเข้าถึงง่ายของเกมมือถือ กับความล้ำลึกของกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ที่จะให้ผู้เล่นทั่วโลกได้เชื่อมต่อและแข่งขันกันในโลกที่ต้องเอาชีวิตรอดอย่างบ้าคลั่งในธีม Resident Evil ผู้เล่นจะได้เริ่มต้นจากการถูก Umbrella Corporation นำไปเป็นตัวทดลอง และได้ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลลึกลับแห่งหนึ่ง พร้อมหาทางหลบหนีและค้นหาความจริง เนื้อเรื่องจะค่อยๆ ถูกเปิดเผย ซึ่งภายในคฤหาสน์ที่เป็นฐานบัญชาการถือเป็นหัวใจหลักของเกม ที่ผู้เล่นจะได้บริหารจัดการตัวละครจัดทีมเพื่อออกลุยทำภารกิจได้อย่างเต็มที่ รวมถึงการซื้ออาวุธต่างๆ จากพ่อค้าที่คุ้นเคยสำหรับแฟนหนังและแฟนเกม Resident Evil ต้องไม่พลาดกับ Resident Evil Survival Unit เกมที่ 4 Tower of Fantasy ขอเดิมพันอีกครั้งด้วยความหวังครั้งใหม่กับเกม MMO ฟอร์มยักษ์ระดับตำนาน จากผู้สร้าง Perfect World Game ที่ได้ประกาศเตรียมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ Warp Server ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ ที่มาพร้อมอัปเดตเวอร์ชันล่าสุด 5.5 โดยเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นการยกเครื่อง gameplay ใหม่ทั้งหมด ให้กลายเป็น Action MMORPG ที่สนุกยิ่งกว่าเดิม ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี้จุดสำคัญคือการที่ไม่มีระบบกาชา อาวุธทุกชิ้นแจกฟรี และสามารถรับเพิ่มได้จากการผ่านภารกิจเท่านั้น ผู้เล่นสามารถปลดล็อกอาวุธ แฟชั่น และไอเทมต่างๆ ผ่านการเล่นและล็อกอิน เซิร์ฟเวอร์ใหม่นี้ยังตัดระบบอัปเกรดอาวุธและ matrix ออก พร้อมเพิ่มการเปิดระบบ trade ระหว่างผู้เล่น ผู้เล่นสามารถแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายสินค้าชิ้นส่วนและ skin ได้อย่างอิสระ และยังมาพร้อมระบบซีซั่นเพื่อเพิ่มความสนุกสดใหม่ให้กับผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง เพิ่มกิจกรรม Crew GVE เพื่อให้ผู้เล่นใหม่สามารถตามผู้เล่นเก่าได้ทัน และตัวเกมยังมาพร้อม life skill ใหม่ 6 ประเภท ให้เราได้ใช้ชีวิตในโลก Tower of Fantasy กันอย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญตัวเกมเน้นคอนเทนต์กลุ่มกิลด์แบบ MMORPG อย่างเต็มตัว ถือเป็นความพยายามยกเครื่องเกมใหม่ของ Tower of Fantasy เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ยุติธรรมและเปิดกว้างสำหรับผู้เล่นทุกกลุ่มอีกครั้ง แล้วตัวเกมยังรองรับทั้งระบบ mobile PC และคอนโซลอีกด้วยสำหรับแฟนเกม MMORPG ต้องไม่พลาดกับ Tower of Fantasy Warp Server เกมที่ 5 Pew Pew Slime จาก X Legend Entertainment ที่เปิดให้บริการเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาพร้อมภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นโปรแกรมเมอร์สายเกมผู้เหนื่อยล้าที่ถูกดูดเข้าไปในโลกเกมที่ตัวเองสร้าง และกลายร่างเป็นสลามจิ๋วสุดน่ารัก แต่แฝงด้วยพลังไร้ขีดจำกัด เตรียมฝึกการผสมผสานสุดยอดระหว่างเกมยิงสไตล์ Bullet Hell สุดมัน กับระบบวิวัฒนาการฟิวชั่นสุดล้ำในเกม Idle RPG แนวใหม่ ที่จะมาปฏิวัติวงการ หัวใจหลักของเกมคือระบบ Fusion Evolution ที่จะดูดซับธาตุเวทมนต์ผสมผสานพวกสลามเพื่อปลดล็อก skill ใหม่ๆแบบไม่รู้จบ เปลี่ยนสลามน้อยของคุณจากก้อนกลมธรรมดาให้กลายเป็นพลังเหนือธรรมชาติ อันไม่อาจต้านทานได้สำหรับแฟนเกม Idle RPG ต้องไม่พลาดกับ Pew Pew Slime เกมที่ 6 Priority Guard Swarm Slayer เกมมือถือแนว roguelite RPG จากค่าย Cherry Room ที่กำลังจะเปิดให้บริการในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ ผู้เล่นนั้นจะได้เข้าสู่สมรภูมิเดือดในโลกหลังวันสิ้นโลก ที่ผสมผสานกลิ่นอาย biopunk และ dark sci-fi เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็น Priority Guard หนึ่งในกว่า 12 นักรบตุ่นปักเป็ดสุด unique ที่แต่ละตัวมีสไตล์การต่อสู้เฉพาะตัวออกเดินทางผจญภัยในดินแดนรกร้างปะทะกับเหล่ามอนสเตอร์กลายพันธุ์และเปิดโปงความลับอันดำมืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหายนะครั้งนี้ หัวใจของเกมคือระบบการต่อสู้สุดเร้าใจที่เน้นจังหวะและสไตล์การโต้กลับในเสี้ยววินาที สวนกลับด้วย combo สุดโหด หรือปลดปล่อยการโจมตีชาร์จพลังทำลายล้าง ค้นหาจุดอ่อนของศัตรูทำลายการป้องกัน และปิดฉากพวกมันอย่างมีสไตล์ พร้อมสร้างสรรค์รูปแบบการเล่นของคุณเอง โดย skill และไอเทมกว่า100ชนิด ไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญกองทัพไร่เวทมนต์หรือเรียกพายุสายฟ้า เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่คาดเดาไม่ได้ โดยกลไกแบบ roguelite ทำให้ทุกการเล่นของคุณไม่ซ้ำกันสำหรับแฟนเกม roguelite RPG ต้องไม่พลาดกับ Party Guard Swarm Slayer เกมที่ 7 Sonic Rumble เกมปาร์ตี้ multiplayer จากค่ายดังอย่าง Sega Corporation ที่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ใน Sonic Rumble นั้น ผู้เล่นจะได้พบกับโลกของของเล่นที่สร้างขึ้นโดย Dr. Eggman ซึ่งจะมีตัวละครยอดนิยมจากซีรีส์ Sonic ในรูปแบบของเล่น มาประลองกันในสนามแข่ง และลานประลอง arena ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคสุดตื่นเต้น และคุณยังสามารถปลดล็อกตัวละครจากซีรีส์ Sonic เช่น Sonic Tails Knuckles Shadow Dr. Eggman และตัวละครอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อสะสมและสนุกไปกับการเก็บคอลเล ได้อีกด้วย นอกจากนี้ในเกม Sonic Rumble ยังมีการจัดอีเวนต์ Crossover ที่ข้ามโลกของ Sonic อีกมากมาย ไม่เพียงแต่ตัวละครจากเกมเซกาเท่านั้น แต่ยังมีตัวละครรับเชิญจากหลากหลายซีรีส์ที่เข้าร่วมด้วย โหมดการเล่นหลักของเกมคือ ชิงแหวน Survival ที่ผู้เล่นต้องผ่าน 3 ด่าน พร้อมแข่งขันเก็บแหวนให้ได้มากที่สุด ซึ่งแต่ละด่านนั้นก็มีกติกาให้เลือกเล่นหลากหลาย เช่น วิ่งแข่งที่ต้องไปถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด และต้องหลบหลีกกิมมิคต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ นอกจากนี้ยังมีด่านมากกว่า 75 ด่านที่มาพร้อมธีมและกิมมิคสุดคุ้นเคยจากซีรีส์โซนิกและตัวเกมยังรองรับทั้งระบบ mobile และ PC อีกด้วยสำหรับแฟนการ์ตูนโซนิกต้องไม่พลาดกับ Sonic Rumble เกมที่ 8 Dragon Traveler เกมมือถือแนว Idle RPG จากค่ายฮ่องกงเกมที Limited ที่กำลังจะเปิด closed beta ในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ พร้อมภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบ ผู้เล่นนั้นจะได้ออกผจญภัยไปกับเทพมังกรฟาฟเนีย ผู้สูญเสียพลัง และอัศวินสาวสุดน่ารัก เพื่อกำจัดเหล่า monster ใน dungeon และตามหาพลังที่หายไปกลับคืนมาให้ได้ โดยจุดเด่นของตัวเกมที่เผยออกมาคือ งานภาพ 2D สไตล์อนิเมะที่มีทั้งแบบ 2D และ 3D เรื่องราวของการผจญภัยสไตล์ comedy ที่เน้นความเฮฮาเป็นหลัก ภาพ illust ประจำตัว waifu สาวที่ดีไซน์มาได้ทรงเสน่ห์และน่ารักเป็นอย่างมาก การต่อสู้เชิงกลยุทธ์ที่เราจะต้องจัดทีมและบริหารการใช้การ์ด skill ต่างๆ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ระบบสานสัมพันธ์สุด cute ที่เราสามารถปฏิสัมพันธ์กับสาวๆได้ ระบบช่วยฟาร์มตอนออฟไลน์สไตล์ idle ที่จะทำให้เราได้ของมาอัพทีมได้แบบไม่มีขาด และตัวเกมยังรองรับทั้งระบบ mobile และ PC อีกด้วยสำหรับเกมเมอร์สายอนิเมะต้องไม่พลาดกับ Dragon Traveler
私を見なさい。
なすべきことは分かっています。
何が伝説のリングベアラーよ。
もう。
この私に手を出すなんて許さない。
私、許さない。
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ 8 เกมมือถือใหม่น่าเล่นที่ไม่ควรพลาดในเดือนพฤศจิกายนเป็น EP ที่ 3 ใครอยากให้รีวิวเกมมือถือแบบไหน หรืออยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้PoNDKiด้วยนะ